มูลนิธิคนตาบอดไทยและสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศล ช่วยคนตาบอดทั้งแผ่นดิน ให้มีความรู้ มีงานทำ เป็นหุ้นส่วนการพัฒนาที่ครอบคลุมและยั่งยืน จำนวน 1 ล้านกอง กองละ 100 บาท หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดไทย ให้มีความรู้ ได้รับโอกาสด้านการศึกษา และมีงานทำ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า พึ่งพาตนเองได้ วันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 9:59 น.ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ท่านสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า โดยโอนเงินมาได้ที่ชื่อบัญชี มูลนิธิคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงเทพ สาขาถนนดินแดง เลขที่บัญชี 128 085 4850 ใบเสร็จรับเงิน สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่กฎหมายกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ มูลนิธิคนตาบอดไทย โทร 02 248 0555